สวัสดีครับผมมวยหูเอริฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิก วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบอีกเช่นเดิมนะวันนี้ไปกันในศึกมวยมันสนั่นเมืองนะถ่ายทอดสดจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ บวกแอปพลายทีวีนะครับ มวยรักมวยชอบผมคู่ที่หนึ่งไปกันเลยนะระหว่างเจ้าเพชรพงศธรทรายมูลสนุกเกอร์ก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือเตะตั้งบังโต้เข่าในไม่ลูกขวางหน้าฟันศอกเคยชนะมาแล้วนะครับวันนี้พวกเจ้าเสือสองเลลาไวยมวยไทย ก็เป็นมวยเพศนอกไม่สนชนอย่างเดียวปั้มรัดฟัดตีเคยแพ้มาแล้วนะครับคู่นี้นะผมฟันธงนะชอบความหลากหลายไปที่เจ้าเพชรพงศธรนะครับ คู่ที่สองนะครับเด่นเพชรดาบทิศบางลักก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องดักเตะดักแทงเข่าในปั้มรัดฟัดตีไม่ลูกขวางหน้าฟันศอกอาวุธจะหลากหลายกว่านะครับวันนี้ตอบหนักหนึ่งปอนด์นะครับให้กับเจ้าบัวเก้ายอดนะครับวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือปั้มรัดฟัดตีบูดุดันนะครับวันนี้นะลดเยอะลดนานไปหน่อยนะครับคู่นี้นะชอบไปที่เจ้า เด่นเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่สามนับศรีธนนชัยซูจีหมีเกียวก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน อาวุธหนักรุนแรง วันนี้พบกับเจ้าอินทรีเหล็กนะครับเพชรแสงทองก็เป็นมวยเพศตั้งรับจับทางเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับคู่นี้นะใครเดินนี่ชนะง่ายนะครับคู่นี้นะฟันธงไปที่เจ้า ศรีธนนชัยนะครับแล้วก็คู่เอกของรายการนะครับปลายฟ้ากวยบางคอแหลมหรือสอแสงชัยเตะซ้ายตั้งบางโต้ตั้งรับจับทางดีนะครับเคยแพ้มาแล้วถึงสองครั้งนะครับ วันนี้พบกับเกอเก่านะอย่างเจ้าน้ำพุดาบทิศบางลักก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือสมองมวยดีตั้งรับจับทางได้ เดินเปิดเกมได้นะครับลูกล่อลูกชนดีกว่านะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าน้ำพุนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะทีมงานมวยวันไฟนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดอยากจะลุ้นมวยเชียร์มวยหรืออยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ก็จากลาไปครับสวัสดีครับ